สวัสดีจ้าสาวๆ มื้อนี้สาวบุรีรัมย์ก็สิพามาชมคลิปย้อนหลังของกันที่เราได้ไปอยู่ฟลอริดานะคะ เพราะว่าช่วงเราไปอยู่ฟลอริดาเฮาบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้ก็เลยมาเฮ็ดย้อนหลังให้พี่น้องได้ชมกันนะคะพ่อแม่พี่น้องสิเป็นตาเบิ่งหรือบ่เป็นตาเบิ่งก็ให้กำลังใจกันได้เด้อค่ะเด้อกันนี่เลยค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่แบบว่าถึงเวลาที่จะพาพี่สาวไปทำการผ่าตัดนะคะทำการผ่าตัดที่โรงพยาบาลที่ไมอามี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นเกาะเล็กๆ ไม่มีโรงพยาบาลใหญ่นะคะทุกคนจ้ะเราก็ต้องไปที่ไมอามี่นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ทำการเก็บเสื้อผงเสื้อผ้านะคะ พี่น้องจ๋าเสื้อผ้าข่อยก็เต็มมีแต่ผ้ากันหนาวเด้อพี่น้องจ๋าพอดีว่าตอนที่เจ็บผ้าตอนที่จะไปนะพี่น้องจ๋าแม่เพิ่นบอกว่าอยู่พุ่นมันหนาวค่ะพ่อแม่พี่น้องข่อยก็เลยขนเอาแต่เสื้อผ้ากันหนาวไป แต่ข่อยก็เลือกบ่ถืกข่อยก็ขนเอาเบิดตู้เลยจ้า ปัญหาของข่อยก็คือว่าไปฮอดพุ่นแล้วข่อยบ่มีหม้องเมี้ยนหม้องแขวนค่ะพี่น้องเสื้อผ้าก็ต้องอยู่ในกระเป๋าตลอดเลยค่ะสิไปไสมาไสก็ต้องรื้อออกมาเบิ่งรื้อไปรื้อมาแล้วข่อยก็แยกกระเป๋าว่าอันใดเอาไปอันใดบ่เอาไปข่อยก็ต้องเอามาแยกไว้นะคะพี่น้องจ๋าแยกไว้แล้วก็ถิ่มกระเป๋าไว้เอาไปเอามาก็จะถือไปสองสามกระเป๋าพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยไปแป๊บเดียวนึงก็ได้ก่อนไปเพิ่นก็ไปเห็นหมูเนาะเพิ่นก็เอาออกมาอบเด้ออกมาทอดใน air fry เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยก็ได้มันจะได้ห่อไปกินนำดอกหว่านั่นแหละพี่น้องบัดนี้ก็ถึงเวลาเดินทาง
There's a train, and they put the road on top, and the train broke.
อืม อันนี้สะพานเก่า สะพานเก่าข้ามเกาะไปเกาะไปหาไปคีเวสต์นะพี่น้องนะคะมันเป็นทางรถไฟเก่าจ้ะ นี่เขาสร้างใหม่นี่
That's a lot of too many people there.
ไปแล้ว
<laughs> That doesn't look fun to me.
Yeah, it's camping.
Maybe about 100 people next to each other.
Here's tree.
It just grew by itself in the cement.
อืม เกิดเอง
Now there's a bush.
เห็นไหม
I have a friend.
<laughs> Have friend now, not only one to be here. ต้นไม้ขึ้นเองบนซีเมนต์
ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าต้นไม้ที่เห็นนั่นคือเพิ่นแบบว่าขึ้นมาเองของเพิ่นนะคะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็แต่ก่อนน่ะมันจะมีต้นเดียวแล้วค่ะ
บนถนน
จนเขาได้มาติดตั้งไฟคริสต์มาสตอนนี้เพิ่นมีหมู่แล้วเพิ่นว่าแฟนว่า นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋าระยะทางของการเดินทางของเฮาค่ะ พี่น้องไปแล้วก็ต้องเอาลูกๆไปนำเด้พี่น้องจ๋า
ใช้ถนนนี้นะคะ ประมาณ How long we take this? 1 hour, 2 hour? ตั้งแต่ถนนแบบตั้งแต่เส้นตรงเนี่ย ตรงสะพานตั้งแต่ Where it started? ตั้งแต่ Homestead ไปถึง Key West ตั้งแต่จะเป็นเส้นตรงและสะพานแบบนี้นะคะ จนไปถึง Key West เลย ใช้เวลา2ชั่วโมง แล้วก็ให้วิ่งแค่4อย่างเร็วก็แค่45 35อะไรอย่างเงี้ย ไม่ให้วิ่งเร็วกว่านี้ ใช้เวลา2ชั่วโมง จากนั้นก็ต่อจาก Homestead ไปไมอามี่อีกประมาณชั่วโมง มีการหลบด้วยนะเธอ เอออ๋ออันน่ะอ๋อ
แนมเบิ่งหน้าลูกๆพี่น้องจ้าทรงสิเมื่อยแฮงเนาะค่ะแค่เพิ่งเริ่มเดินทางเองเด้นี่พี่น้องจ้าแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกค่ะเพิ่นมักอยู่พี่น้องว่าแต่ให้สตาร์ทรถหรือว่าย่างใกล้รถเปิดประตูเพิ่นก็แล่นเข้ารถจ้ารอบนี้ของเฮาก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ3ชั่วโมงเนาะค่ะในการเดินทางค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าบัดนี้เฮาก็สิ
อ๋อ จ้ะ
มาคลิปหน้าพุ่นล่ะพี่น้องจ้าฮอดแคมป์ที่จอดที่พักของเฮาแล้วเฮาก็สิมาพาชมแคมป์ของเฮาพักว่าสิเป็นจั่งใดอีกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องขอขอบคุณหลายๆข้อยก็ไปบ่เป็นอีหลีเด้พี่น้องจ้าก็สิพยายามดัดแปลงหรือว่าปรับปรุงด้วยจ้า
จ้ะ โอ้ยลูกชาย โอ้ยลูกสาว เหนื่อยกันแล้วจี3 ชั่วโมงเลยนะเลยแค่2 ชั่วโมงผ่านไปอีกชั่วโมงหนึ่งนะลูก แถวนี้ก็จะมีพวกฟาร์มอะไรเยอะแยะดูสิต้นอะไรนั่นน่ะ มีมะม่วงดูมะม่วงเป็นดอกเต็มต้นเลย There is a mango. Look, have flower on the mango tree. เต็มต้นเลย มาถึงที่นี่อะไรทีไรนะ เห็นต้นมะม่วงนี่ บางทีได้ขับผ่าน ฟาร์มไอ้ต้นฝรั่ง ด้วยนะ อันนี้ก็จะมีต้นพวกผลไม้แบบบ้านเราที่เมืองไทย พวกฝรั่งเอ่ยมะม่วงเอ่ยเต็มไปหมด อันนั้นไม่รู้ฟาร์มอะไร ดูดิโอ้ยที่นี่ฟาร์มเยอะ ที่นี่ลอสฟลอริดาก็จะมีต้นพวกมะรุมเอ่ยแมงมะม่วงเอ่ยมะรุมเอ่ย เยอะอยู่นะ ที่นี่นะฝรั่งอะไรเงี้ย